สิบปีอาบน้ำบ่หนาวอายุสาวปีแอวสาวบอกได้สามสิบปีบ่นายสงสารสี่สิบปียะการเหมือนฟ้าผ่า อายุห้าสิบปีสาวดาบเจ็บใจ หกสิบปีไอเหมือนฟานโค เจ็ดสิบปีบ่หกเต็มตัว แปดสิบปีไข้หัวเหมือนให้
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่เห็นบ่เต้าใดพอมีลูกสองแล้ว เมื่อก่อนมีบ่าวมาแอวมาอู้ มาแซวเป็นคนละพูน ข้าเจ้าจะเลือกเอาไผ่ ไอ้บ่าวเจียงไฮ้ชื่อแก้วมาลูน ไอ้ของคนแปรเขียวสูนไอ้คำไอ้มูลไอ้สมไอ้มี เปิ้นบอกว่าจะมาขอ ข้าเจ้า ก็รอมาแล้วเป็นปี พ่อแม่ถ้าผู้สลีไอ้บ่าวตัวดีหายแซบหายซอย
แล้วก็ ช่วงที่น้องๆเจ้าสถานีเนี่ยเขาจะมีมีบุญมาฝากครับ <laughs> พอดีว่าตุลุงนะครับตุลุงลาจากวัดพระธาตุดอยสะเก็ดนะครับเป็นจะเดินธุดงค์นะครับเนาะจาก
ครับ
จังหวัดเชียงใหม่เขาเนี่ยไปอุตรดิตถ์นะครับ
เชียงใหม่ ครับไปช่วยน้ำท่วมที่ผ่านมานะครับ
นะครับเพิ่นก็จะมา เจอนิมนต์นะครับนิมนต์ตุลุงมาโอ้อย่างครับ นี่น้อยนะครับผม
ขออนุญาต บอกศรัทธาญาติโยมว่าถ้าหันพุทธเจ้ากำจ้องและมีป้ายอย่างนี้เดี๋ยวเนี่ยขอไม่ใช่พระปลอม เป็นพระจิตอาสา นะจิตอาสาเพราะตั้งใจไว้ว่าเป็นเดือนแล้วว่าจะไปช่วยเพื่อนแต่ประเทศไปต้องรอรับกฐินก่อน ก่อนเลย ถ้า ไปปรึกษากับท่านเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดเพื่อก็บอกว่าถ้าเราไปเรียอะไรนะมันผิดกฎหมาย และผิดพระราชผิดวินัยพระราชบัญญัติสงฆ์โดย อันนี้เขาก็ไม่ได้ไปเรียอะไรไผเขาบอกว่า เขาจะไปช่วยคนน้ำท่วมแต่นะแล้วแต่ไผจะทำบุญมาทำกันแล้วแต่ นี่คือป้ายที่ตุลุงล่าจะเดินไป ก็ถือไปอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีภาษาอังกฤษโดย ตรงนี้คงจะมีชาวต่างประเทศโดยเนาะ Loving Kindness Bolster the World แปลเป็นไทยว่า เมตตาธรรมค้ำจุนโลก
ก็ถือว่าเป็นน้องๆนะครับที่ มีความสำคัญเนาะด้านสื่อแล้วก็มีการนำเสนอสื่อละครเพื่อที่จะสะท้อนให้เห็นว่า สิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบกับเยาวชนของเขาในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรนะครับ
ใช่ค่ะ และการแสดงของเราได้รับการฝึกซ้อมจากพี่ออสจากกลุ่มละครกับไฟค่ะใช่ค่ะและ
อ๋อครับ
แล้วก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ อาจารย์
ค่ะ แล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาของเรานะคะ อาจารย์ปณพรไพบูลย์วัฒนากิจค่ะ
ครับผมก็ถือว่ามีตั้งผู้ใหญ่ใจดีตัวเองนะครับที่มาให้เรา
ค่ะ ก็จะฝากท่านผู้ชมนะคะว่าละครเรื่องนี้นะคะ จะทำให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้รับข้อคิดเกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์ในปัจจุบันนะคะ ซึ่งจะทำให้เราคิดได้ว่า เราควรจะใช้โทรศัพท์แบบราคาถูกหรือราคาแพง ควรใช้ราคาถูกเพราะยังไง ใช้ราคาแพงเพราะว่าอะไรนะคะ ซึ่งจะได้รับจากละครเรื่องนี้แน่นอนค่ะ
ค่ะพวกเราก็ขอฝากละครเรื่องนี้ Yes or No อยากซื้อก็ซื้อเลย ณที่นี้ด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับงั้นขอบคุณน้องๆสองคนมากนะครับผมที่เป็นตัวแทนมา
ครับขอเสียงตบมือให้กับน้องๆสองคนหน่อยครับ ขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวตอนนี้ทีมงานกำลังเซตละครจะเอาไม้ไปก่อนครับโอเคครับปูนักเวลาวันบอก
ต่อไปเราก็ยกเวทีให้กับเขาเลยเนาะ
โอเคครับยกเวทีให้ครับแม่โจครับ
And everybody, I tell the fellas stop the name calling. And the girls respond to the call. I hear a poor shout out.
ฮัลโหล
Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? But the party was nice, the party was
ฮัลโหล
Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?
ฮัลโหล
Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?
เฮ้ยร้อนจังเลยนะพ่อนะวันนี้
เฮ้ยนั่นน่ะสิลูกค้าหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ ไม่มีใครเลยนะเนี่ย
พ่อแม่ ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยมุกนี้จะขอตังค์อีกแล้วล่ะสิ
โอ้ ขอหน่อยนะนะ
จะไปไหนอีกล่ะวันนี้
นะขอตังค์หน่อยจะไปเที่ยว
ให้ให้ไปเถอะแม่เฮ้ยพ่อรำคาญละ
เบื่อจริงๆเช้ามาไม่ทันขายของก็ขอตังค์ซะละ ใช้ให้มันประหยัดประหยัดหน่อยนะรู้ไหมกว่าแม่จะหาตังค์มาได้แต่ละบาทมันไม่ใช่ง่ายนะลูก
ขอบคุณค่ะ
รีบไปรีบกลับแล้วกันนะโอ้โหไม่ฟังเลย ไปเถอะพ่อ
เฮ้ยได้ตังค์มาแล้วอ่ะไปเที่ยวดีกว่า ปิงปองทำอะไรอะปิงปอง ปิงปอง ทำอะไรอะ เฮ้ยไม่มีใครสนใจเลยบี บีทำอะไรอะบี บี เฮ้ยไม่ไม่สนใจเลยอะแชมป์แชมป์ไปไหนอะแชมป์เฮ้ยแชมป์ทำไมอยู่ที่นี่ เฮ้ยแชมป์พี่ถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮ้ยหน้าเหมือนเลยอ่ะ
แชมป์ไปล้างเท้าไปเหม็นอัพลงเฟซบุ๊กเลย แชมป์ แชร์เหม็นไปล้างเท้าไป
ไม่เหม็นหรอกเช็ดก็หาย เออไปกลับ
หุยสกปรกอ่ะ
ที่หน้าเหมือนเลยอ่ะ
เฮ้ยรอด้วยจะไปไหน
Give me that more wet, wet. Give me that Christian style. Ladies love my style. At my table getting wild. Get it, get it, get the bottles poppin'. We get that drippin'.
浪奔浪流，万里滔滔江水永不休。淘尽了世间事，云作
เฮียครับเสียงเฮียเป็นไรครับ สงสัยนี่จะคำคอเฮีย รุ่นพระเจ้าโอ้ปิดเชียงเขียวแล้วจุ่มนม ว่าแนะนำชื่อไป ว่าชื่อยักษ์ใหญ่น้องชื่อยักษ์เก๊ก ยักษ์ใหญ่ยิ่งได้ยักษ์เก๊กอะชวนยักษ์เก๊กยิ่งใหญ่ยักษ์ใหญ่อะ ตอนจัดไปเรียกพิตตี้ไม่เฮียหน่อยนะเฮ้ย
เลย
ไป เพชร มา เฮียหน่อยสิครับ เฮ้ย ไปเรียกมา
สวัสดีค่ะ
ดีหวัดดี โอ้มีเรื่องให้ช่วยหน่อย พวกลือทำทุกวิถีทางหลอกล่อลูกค้า ซื้ออุปกรณ์เฮียให้ได้ เข้าใจไหม ทีนี้แหละเฮียจะได้รวย รวย รวย ฮ่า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 
Give me that mo wet, wet. Give me that Christian style. Ladies love my style.
โทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะสนใจไหมคะใหม่ล่าสุดค่ะแอปพลิเคชันเยอะแยะค่ะสนใจไหมคะค่ะล้ำที่สุดในตอนนี้แล้วนะคะไม่มีใครล้ำกว่านี้แล้วค่ะมาค่ะ คุณน้องค่ะสนใจไหมคะโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ
สวยจังเลยอ่ะ แต่เราไม่มีตังค์อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณน้องถ้าเกิดว่าคุณน้องไม่มีเงินตอนนี้นะคะคุณพี่มีบริการเงินผ่อนค่ะ
แล้วมันดีไหมอะคะ
ดีสิคะคุณน้องมันแชทได้ถ่ายรูปได้ค่ะคุณน้องค่ะ
อยากได้อ่ะทำไงดีอ่ะ เพื่อนก็แชทได้ ถ่ายรูปได้ เล่นเกมได้ด้วยอ่ะ เฮ้ย แต่เดี๋ยวขอไปหาหาเพื่อนก่อนแล้วกันนะคะ
โอเคค่ะคุณน้องคิดได้นะคะเดี๋ยวจะตกรุ่นค่ะใช่ค่ะ
บี บีทำอะไรอะบี บี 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 เฮ้ยบีไม่สนใจเลยอะ บีปองทำอะไรอะ ปิงปองสนใจเลยดิปิงปอง โอ๊ยไม่มีใครมาสนใจเราเลยอะ แชมป์แชมป์ทำอะไรอะแชมป์ โอ๊ยสนใจเราบ้างสิโอ๊ยทำไมไม่มีใครสนใจเราเลยนะ แล้วเป็นเพราะโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์กันนะ ที่เพื่อนๆไม่สนใจเรา เอ๊ะแล้วถ้าเกิดเรามีโทรศัพท์แบบนี้มันจะเป็นยังไงนะ
เฮ้ยปิงปองเราได้ผู้ชายใหม่ๆนี่แหละเดี๋ยวส่งรูปให้ดูนะ
เอ๊ะนี่แฟนฉันนี่
อุ้ยแฟนเธอเหรอฉันไม่อยากจะรู้อะเมื่อคืนนี้ไปนอนกับฉันอยู่เลย
หืมใหญ่
อุ๊บด่าไม่รู้ว่าไปเคลียร์กันเองเลยฉันไม่รู้เรื่อง
เตยนี่เธอนอกใจฉันเหรอ
อะไรเปล่าไม่มี
หืมไอ้ชายนะ
เอา ได้ผู้หญิงใช่ไหมมีอะไรจะส่งให้หมดเลยอืมอืมอืม
อะไรเนี่ยส่งมาได้ยังไงเนี่ยมาจากไหนน่าเกลียดที่สุดเลยอ่ะ
ภาษีมันเถลิงที่สุดมันเจิดมันจ้าทำไมก็ไม่รู้จักเก็บทีเนี่ย นี่ยายนี่ไม่ไปผุดไปเกิดสักทีไปที่ไหนก็เจอ
หืมฉันอยากจะเจอแกนักหรอยายบ้านนอกเข้ากรง
วายคนอื่นเข้ากลุ่มไม่ดูสารรูปตัวเอง
ไอ้หมารับออเดอร์แขกเลยลูก
กินอะไรครับ
ตามนี้
อุ้ย
ตามนี้เร็วๆสิเด็กช้าคนที่หิวอยู่
ครับ รับอะไรดีครับ
ตามนี้นะเธอหล่อ
ขอบคุณครับ
ไงน่ะไอ้หมาลูกค้าสั่งอะไรบ้าง โอ้ยทำไมจอมืดเนี่ยลูกแม่แผ่นพังระวังถามพี่เขาสิโทรศัพท์พังหรือเปล่า
พี่สาวสวยครับมันพังแล้วอ่ะ
โอ้ยมันนอกมันนอกแค่นี้ก็ทำไม่เป็น กบแค่กลุ่มเนี้ยทำเป็นไหมโอเคยัง โอเคนะ
ครับ
ไหนไหนเขาสั่งอะไรบ้าง ส้มตำปูปลาร้าข้าวเหนียวไก่ย่าง